มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามาเก็บชุดเกราะกันอีกหนึ่งชุดครับ ชุดเกราะดาวตกสำหรับใครนิยมชอบ การใช้งานรูนหนักและรูนเบา แรกเริ่มเดินทีนะครับ ก่อนที่เราจะไป เราอยู่ที่ค่ายของเฟเยอร์นะครับ น้องชายของ Freya เราจะได้ยินเสียงเห่าอยู่นะครับ
What does that mean?
พอไปดูอ้าวกลายเป็นหมู
Helka smells something. Could be important.
ภารกิจนี้ เราสามารถไปทำได้ครับ
Maybe we should follow her.
กลิ่นแห่งการอยู่รอด ภารกิจนี้เรียกว่าจะเปิดดินแดนใหม่ให้เราครับ ดินแดนใหม่ที่จะเรียกว่าเป็น ดี แอล ซี ก็ยังได้ครับ
Tracks.
ด่านใหญ่มาก
Helkas.
ภารกิจก็เยอะ แต่ถ้าใครพร้อมไปได้เลยครับ แต่ถ้าถามว่าไปแล้วกลับได้ไหม ได้ครับ กลับเข้าเนื้อเรื่อง ได้ มาถึงจุดนี้ตามรอยเจ้าหมูไปเลยครับ
Where are you leading us, girl?
ขึ้นเรือไป แล้วเราก็จะไปเจอกับดินแดนใหม่ครับ ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของวานาไฮส่วนบนครับ แผนที่ก็จะเปิดขึ้นมา สิ่งที่เราได้พบเห็นนั่นก็คือ
That signal. Björgur's alive.
Not for long if that dragon has its way.
It will not.
จะมีมังกร เต็มไปหมดนะ
Do you see what I'm seeing?
ครับ ในพื้นที่นี้เยอะไปหมดกว้างใหญ่ไพศาลมาก สิ่งที่เราจะต้องทำและรวบรวม
Like the one made in my fight with Thor.
ครับสำหรับด่านนี้ก็คือ ผลึก
Why would there be one just like it here in Vanaheim?
คริสตัลครับเป็นเศษของคริสตัลครับที่จะอยู่ตามทางที่เราจะต้องเก็บรวบรวมมาให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวพาเดินดูก่อนครับว่าเศษคริสตัลนั้นมันเป็นยังไง ตอนแรกๆที่เล่นก็เดินไปเดินมาไม่รู้อะไรก็ฟันไปเรื่อยครับ ทุบไปเรื่อยมาดูแผนที่กันก่อนครับวานาไฮที่จะเปิดมาใหม่ครับ จะเป็นส่วนบน ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นวานาไฮตัวเก่าครับ เดินไปสักพักก็จะเห็นนะครับ quest มาเรื่อยครับ ลองเดินดูก่อนครับ ให้ดูวิวก่อน สิ่งที่เราสนใจครับนี่ครับ ก้อนส้มๆ ด้านขวามือครับ
That growth thingy looks
ทุบให้แตกครับ
weird.
แล้วก็เก็บรวบรวม
Ah, isn't that interesting?
เศษคริสตัล ครับ
What is it?
Haven't a clue. Hence the interest. Still, crystals are valuable.
ขณะที่เล่นไป ระหว่างทางก็จะเจอครับ ทุบให้แตก แล้วก็เก็บมีอยู่เรื่อยๆครับ เป็นระยะระยะ ส่วนนี่ก้อนใหญ่ครับ สำคัญต้องเก็บให้ได้ ถ้าเป็นก้อนใหญ่เมื่อเข้าไปเก็บแล้ว สิ่งที่ได้ครับ สะเก็ดคริสตัลครับ ทรัพยากรตัวนี้สำคัญครับ หาให้เจอ มาดูตัวเล็กๆตอนกลางคืนบ้างครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับสำหรับสะเก็ดคริสตัลที่เป็นก้อนใหญ่ๆ จะอยู่ใกล้ๆกับมังกรอยู่แล้ว แถวไหนมีมังกรแถวนั้นมีสะเก็ดคริสตัลครับ
Yet another mystery crystal.
ตัวนี้ห้ามพลาดเลยครับ ถ้าอยากเก็บชุดให้ครบ อยู่ด้านซ้ายมือครับ ท่าเรือที่ราบ จะมี quest ให้เรามาอยู่แล้วครับ
Another one of those mysterious crystals.
เอาละ เก็บได้แล้วก้อนใหญ่อีกหนึ่งก้อน สะเก็ดคริสตัล ก่อนที่เราจะไปจุดสำคัญครับ มาเช็คทรัพยากรที่ผมเก็บรวบรวมได้ก่อนตอนนี้ครับ เปิดไปที่หนังสือทรัพยากรแล้วเลื่อนดู ตอนนี้ผมมีเศษคริสตัลอยู่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็สะเก็ดคริสตัลอยู่จำนวน ห้า ชิ้นครับ ส่วนนี้คริสตัลบริสุทธิ์ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วไม่นับ เพื่อนๆก็ลองเก็บรวบรวมให้ได้ ทีนี้มาจุดสำคัญครับ ณ บริเวณนี้ผมจะเริ่มต้นเดินให้ดูนะครับ ที่ท่าเรือป่า ที่ท่าเรือตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับแท่นบูชาเทวโลก ณ จุดนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดสำคัญกันครับ กระโดดข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้เลย แล้วก็เปิดประตูครับ
Lovely. Now you can open that gate without that ogre hurling detritus at us.
เมื่อเปิดประตูได้แล้วก็เดินตรงเข้าไปครับ ใช้ความระมัดระวังนิดหน่อย มีศัตรูอยู่ ฟังจากเสียงเพลงนะ เพลงเร้าใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นเจอศัตรู
Switching arrows!
Behind you! Incoming!
เอาละเสร็จและทำลายรังเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ใช้หอก เพื่อการปีน เมื่อปีนขึ้นไปแล้วครับ เข้าซอกครับ เดินตามทางไปได้เลยไม่มีหลงครับ เมื่อมาถึงก็เปิดประตูครับ จะเปิดพื้นที่ใหม่ของเรา บ่ออธิษฐาน เอาโอเค ขวามือมีกวางครับ ใครจะเก็บโทฟี่ในช่องนี้มีอยู่แล้วนะครับ เป็นบ่อน้ำอธิษฐาน อือหือ ลงไปได้เลยครับ
Look at that. Fancy a dip, brother?
ด้านล่างก็จะมีสเก็ตคริสตัลอยู่อีกสามก้อนครับ ทุบแล้วก็เก็บ นี่น่าจะเป็นชิ้นที่เจ็ดของผมเนาะ เอาละ แล้วก็จะเป็นสเก็ตสุดท้ายครับ สเก็ตคริสตัลส่วนสุดท้ายสำหรับบริเวณนี้นะ
What was that? Did the lake just
เป็นอันที่เรียบร้อย แล้ว ก็เก็บครับ
react to us destroying that crystal?
It would appear.
The lands of Vanaheim are certainly more alive than those in other realms. Perhaps it's glad you got rid of that crystal.
Huh. Seems like the pond still wants something. What if you threw a crystal in?
ลูกชาย เราก็อยากจะให้เราโยนคริสตัลลงไปในบ่อครับ เมื่อเราโยนแล้วสิ่งที่ได้เยอะมากครับ ถ้าเก็บมาเยอะก็ได้เยอะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง เกาะลำตัวดาวตก
Whoa, it worked!
เกาะส่วนอกมา แล้วครับชิ้นที่หนึ่ง
Look, it gave us a gift in return. Oh wow,
ชิ้นที่สองหัวด้ามแอสโต
that equipment will prove useful.
นพลังลูนครับ
And crystal shards.
อุปกรณ์ติดตั้ง
I bet we'll get a reward for any we return to the pond.
ขวาน
That's handy.
ชิ้นที่ สามยาแก้
Good thing we collected all those crystals in the first place, eh?
สารพัดโรค จากสวรรค์ โอ้นี่ก็เป็นเครื่องราง ชิ้นที่สี่ครับ ปลอกแขนดาวตก
What
ชิ้นที่ห้าหัวด้ามแห่งพลังปะทุ อุปกรณ์ติดตั้งหอก ชิ้นที่หกด้ามแห่งเอกภาพเผาผลาญ อันนี้ก็ด้ามดาบครับ ชิ้นที่เจ็ดขอบแห่งปราการป้องกัน อุปกรณ์ติดตั้งโล่ อือ ชิ้นที่แปดเกาะส่วนล่างดาวตก อ่า เกาะเอว ตอนนี้เราได้ชุดเกราะดาวตกครบแล้ว คริสตัลแวววาว ทรัพยากร คริสตัลโชติช่วง อันนี้ก็ทรัพยากร สิบแล้วนะครับ ชิ้นที่สิบเอ็ด คริสตัลพลั่งพราย นี่ก็เป็นทรัพยากร ได้มาเยอะมาก เยอะจริงๆ ถ้าเก็บมาเยอะนะครับ จากที่ผมเก็บรวบรวมสเก็ตก็จะมีห้าเนาะ มาเก็บตรงนี้อีกสามประมาณนี้ เรามาดูที่เกาะกันครับ เกาะลำตัวดาวตก ส่วนถัดมาครับ ปลอกแขนดาวตก ถ้าโจมตีขณะที่ใช้พลังรูน หรือโบราณวัตถุจะฟื้นฟูคูลดาวน์ อืม ส่วนเอวครับ ใส่สองชิ้น ก็คูลดาวน์ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว น่าใช้ครับ สีดูดี ส่วนเครื่องรางที่ได้ ยาแก้สารพัดโรคจากสวรรค์ ต้านทานสถานะผิดปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ด้ามขวาน อืม เอามาใส่เลยดีไหมเนี่ย ใส่ไปเสร็จ เราใช้ทั้งรูนเบาและรูนหนักนี่ได้เร็วขึ้นเลยนะเนี่ย ดาบแห่งหายนะ อุปกรณ์ติดตั้งดาบ ด้ามแห่งเอกภาพเผาผลาญ เพิ่มผลของสถานะเผาไหม้ให้ติดทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค โอ้ พร้อมชาร์จพีชีพ เพิ่มเกรดเร็วขึ้นด้วย ด้ามหอกครับ ด้ามหอกแห่งพลังปะทุ อืม ดูดพลังธาตุ กด อาร์ สอง เนาะ ส่วนนี้ไม่ค่อยถนัด ขอข้าม ขอบของโล่ครับ เมื่อกด อาร์ หนึ่ง ค้างหลายวินาทีจะกระตุ้นให้เกิดระเบิดมึนงง อืม สายชาร์จ ชาร์จมึนงง ไม่เป็นไร ใส่ชุดให้ดูแล้ว เอาละ คงไปเก็บกันได้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี